ภาคใต้ ปัจจุบันน้องๆ ถูกล้อมไปหมดแล้วนะ ไม่ต้องคิดจะหนี มันไม่มีทางออกไปได้หรอก
ไม่ทำร้ายพวกเรา จะไม่ตั้งใจจะมาทำร้ายพวกเรา เจ้าหน้าที่จะมาช่วยพวกเราให้เป็นคนดี ให้มาช่วยประเทศชาติให้ได้ เราต้องรักประเทศชาติของเรา แผ่นดินของเรา นี่แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดินของเรา เป็นดินของคนปัตตานี แต่ว่าในเมื่อเราเผชิญหน้าอย่างนี้ เราต้องยอม เราต้องยอมด้วยดี ไม่ต้องใช้ความรุนแรงอะไร บาบอมาที่นี่เพื่อที่จะมาช่วยชีวิตพวกเรา
เสียสละในการต่อสู้ทุกท่าน ท่านทำเพื่อผู้อื่นมามากพอแล้ว โดยเฉพาะผู้นำจอมปลอมที่หากินบนอุดมการณ์ ความตั้งใจอันบริสุทธิ์ของท่านที่จะทำเพื่อพี่น้องในพื้นที่ เพื่อแผ่นดินเกิดแห่งนี้ ในวันนี้ การใช้ความรุนแรงหาใช่ทางออกของความสันติไม่ การพูดคุย การสร้างความเข้าใจร่วมกัน เพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหาต่างๆ เป็นสิ่งที่ทุกฝ่ายร่วมมือเร่งดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เราจำเป็นต้องใช้สติปัญญาในการต่อสู้เพื่อให้ได้มาซึ่งความสงบสุข สันติสุข โดยไม่มีการสูญเสียเลือดเนื้ออีกต่อไป
10 นาที ในเวลา 10 นาทีนี้ต้องยอมมา
ให้เวลานะ อีกครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวผู้การจะกลับมารับใหม่ จะกลับมารับใหม่ จะไปส่งบาบอก่อน ถ้าเราออกมาตอนนี้ ภายใน 5 นาทีนี้ เราจะกลับไปเรือพร้อมกัน แต่ถ้าไม่ออกมา ถ้าไม่ออกมา ถ้าไม่ออกมานะ เดี๋ยวจะกลับมา อย่าให้ต้องถึงขั้นใช้อาวุธกันเลย